สำหรับใครนะคะที่ต้องการเปลี่ยนอัตราส่วนภาพนะคะโดยที่อยากให้ภาพที่แสดงผล 1 ต่อ 1 เนี่ย เวลาที่เราไป generate ภาพจากแอป Ring นะคะ มันจะได้ภาพ 1 ต่อ 1 แบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะไปทำคลิปประกอบ YouTube อะ มันจะเป็นภาพอัตราส่วน 16:9 นะคะ ซึ่งเราอะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงภาพนี้เนี่ยให้เพิ่มรายละเอียดนะคะ ที่กลายเป็นภาพ 16:9 นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำภาพตัวอย่างให้ดู เช่นแอดมินต้องการจะเปลี่ยนภาพนี้เนี่ยให้กลายเป็น 16:9 นะคะ โดยการที่เราจะเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับพื้นหลังเข้าไปในส่วนที่มันขาดหายไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่เว็บ leonardo.ai ก่อนนะคะ ซึ่งเว็บ leonardo.ai เราก็สามารถที่จะ search หานะคะใน Google ได้นะคะ พิมพ์คำว่า Leonardo นะคะAI generate fill นะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่หน้าแรกนะคะ Leonardo นะคะ AI นะเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ แล้วไปกด create นะคะ an account นะคะ มันก็จะเด้งไปนะคะ ให้เราเลือกอีเมลนะคะ แล้วเราก็ใส่กดเลือกอีเมลที่เราล็อกอินค้างไว้นะคะ ในเครื่องได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยทำการแก้ไขภาพนะคะ ให้เรากดไปที่Canvas Editor นะคะ ค่ะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ที่ให้เราเนี่ยทำการแก้ไขภาพนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเลือกไปที่ number of image เป็นเลข2นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ในส่วนของ advanced control เนี่ยนะคะ เลือกเป็น 16:9 นะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการอัปโหลดภาพนะคะ ที่เราต้องการแก้ไขเป็นภาพนี้ ซึ่งเราเนี่ยให้เราทำการย่อภาพนะคะ ให้อยู่ในกรอบของพื้นที่ในการทำงานนะคะ โอเคได้แล้ว แล้วเราก็ใส่คำสั่ง fill this blank space นะคะ ก็คือให้เติมเต็มส่วนที่มันหายไปนะ แล้วก็กด generate นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนภาพนะคะ โดยการเติมนะคะ ส่วนที่ขาดหายไปให้แล้ว ถ้าเกิดเราพอใจกับที่มันเติมแล้วนะคะ ให้เรากดยอมรับนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากดดาวน์โหลดนะคะ artwork ตรงนี้ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพที่มันกลายเป็นภาพที่มีการเพิ่มพื้นหลังเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เอาไปสามารถเอาไปประกอบ YouTube ได้เลยนะคะ